คลิปนี้ลง YouTube แน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub และกดติดตามด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอกัน
วันนี้ก็เป็นวันที่สอง สำหรับการตื่นเช้าค่ายทหารนักวิทโยธิน ค่ายทหารเรือนำหนีตามดี
คนจริง ไปไม่เลยคนดูพระจันทร์ดู
นำดีตามนี้ ไม่ตามได้ไหมครับ
คนนำหน้าไปเลย ครับลงไป
มือวันไหนแล้วมันดู
ดวงจันทร์ยามค่ำคืน กับเด็กทุกคนที่กำลังจะออกกำลังกายนะครับ อย่าดังอย่าดัง วิวมันมันดึกๆอยู่เลย สามเก้า หนึ่งสองสามสิบ ไม่พอ วันนี้ยังไม่ทำเสร็จแล้ว
เอาใหม่นักเรียนไม่พร้อมกันเลย เอาขอพร้อมกันนะผู้ช่วยพาน้องทำช้าๆหน่อยนะ เอา
เฮลตาหา
พร้อมกันอายก เริ่มทำ
หนึ่งสองสาม หนึ่ง หนึ่งสองสาม
สอง
หนึ่งสองสามสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
แถว
เอ้ย เอ้ย กล้องได้ดีเลย ได้รูปได้ไหม
โดนโดนมันนี่ กินข้าวหัวเช้า เพราะว่าผมเคยลงเขามาแล้วไง
มันจะยิงมายิงเราไม่อยู่มันรถรู
เข้ามาแล้วอย่าดัง ทุกคนเลย วันนี้ก็เป็นอะไรกัน
มาประมาณ
ต้ม ต้มหมูกับ
ไอ้แกงจืดไอ้ผัดเต้าหู้กับไอ้ตัวโจ
อืม ข้าวหนึ่งห่อ
ไข่คืน
ขอบคุณพ่อแม่ ขอบคุณพ่อแม่ ที่ให้กำเนิดเรามา ขอบคุณชาวนา ที่ปลูกข้าวให้เรากิน ขอบคุณแผ่นดิน ที่ให้เราอาศัยอยู่ ขอบคุณคุณครู ที่ให้อบรมสั่งสอน พ่อแม่หวังพึ่งพาเจ้า ครูเล่าหวังเราเจ้าชื่อ ชาติหวังกำลังฝีมือ เราคือความหวังทั้งปวง เรากินเพื่ออยู่ เราต่อสู้เพื่อการศึกษา ขอบคุณครับ ยกมือก้อนเลยก็ได้ ยกมือสิ
แล้วเขามาก็
สัมผัสนะครับอร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อยไหมน้องจี อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ โอเคครับอร่อยไหมครับน้องกาย
ด้วยครับ
น้องอันครับอร่อยไหมครับ บนตรงตรงวัน
ผัดผักกินเจี๊ยบครับ
โอเค อร่อยไหมครับ
เดี๋ยวตามมา
อร่อยไหมครับน้องถูก ถูก อร่อยไหม อร่อยไหมน้อง สมัครอร่อยไหม โอเค น้องเพิ่มไม่ต้องถามก็รู้นะครับเพราะในถ้วยเต็มเลย บรรยากาศตอนเช้าๆที่สดใส มาวันนี้ไม่โดนลงโทษ ครับ รู้สึกเป็นยา รู้สึกยังไงมั่งครับได้เมื่อคืน
นอนไม่หลับ
แล้วทำไมนอนไม่หลับ
ก็นอนไม่หลับ
ทำไมครับ
เดี๋ยวขอบเดี๋ยวขอบตากันนี่
เรียบร้อยบอล แล้วเมื่อคืนได้หลับดีไหม
ไม่
ทหารควบคุมไหม โดนลงโทษไหม
ไม่
แล้วมีการเปิดไฟปิดไฟเล่นไหมตอนกลางคืน
ไม่ ไม่รู้
แปลว่าคุณไปปุ๊บหลับปั๊บใช่ไหม
ไม่หลับ
แม่ของเราไม่ได้รับเจ็ดเมตรลงขาหม้อนังคุก
ครับผม
ไอ้ยาธรรมดาที่ไหน
อืมรอเลยในกล้อง อืม
อ้าว
เดินทางไกลนะครับ
เราเรียกพูดว่าบัลลังก์นะ อุ้ยโดต้นไม้นี่โดยังป้อนมันฟูเอามึงเลยนี่
มันฟูป่ะดิ เนี่ยมันฟู
ให้เพื่อนดูหน่อย
นี่นะครับคือการแบ่งปันเกลือ แบ่งปันเกลือกันแล้วนะครับ
มาเป้งเอามาได้ดิ
ใช่ใช่
ไม่ไม่รู้
ได้ได้ได้
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม ช่องแรงช่องแรงนะครับ
ช่องแรงช่องแรง
พบกันนะครับ เข้าค่ายลูกเสือนะครับ ที่จังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็นี่คือยูทูบเบอร์นะครับคือเพื่อนของผมนะครับ
มันช้าขึ้นเรื่อย
สาวสาวเพียบครับสาวเพียบครับสาว
ไปไปเร็ว
ไม่อร่อยบ้านกัน
โอ้ดิมันอยู่ดิ
มันไม่ทัน
สาวเพียบครับทุกคน
กูเป็นลมกูเป็นลม
สวยไหมสวยไหม
สวยครับงาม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 
แล้วเมื่อคืนงามไหม
สาวมีน้ำมีเนื้อเน้นๆทั้งนั้นครับ
ไอ้ยา
อ๋อนี่นะครับ ก็คลิปนี้นะครับเดินทางที่จุดหมายปลายทางนะครับอยู่ข้างหน้านู่นนะครับ นู่นนะครับ เดี๋ยวเราได้เราได้พบกันนะครับต่อเดียวนะครับ
ไปวัดเร็ว
ต่อเดียวเราได้พบกันนะครับ ในสวนสวน สวนปาล์มนะครับสวนยางมั่วเม็ดนะครับมันรวมกันมั่วเม็ดนะครับ ซึ่งเราอยู่ข้างเลนะครับตอนนี้ทุกคนเราอยู่ข้างเลครับ โอ้โห อยู่ข้างเลครับเพื่อนๆ
ระวังรถระวังรถมอเตอร์ไซค์นักเรียน
มีรถ ซึ่งมีรถมอเตอร์ไซค์มานะครับใส่หมวกกันน็อกด้วยเป็นทหารนะครับ นี่นะครับทหารทหารครับ เราเดินเราเดินกับครูฝึกนี่เราเดินกับครูฝึกครับ คลิปนี้ลง YouTube แน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับและกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้นะครับฝากด้วยนะครับ เรามาเข้าค่ายประมาณสามวันสองวันสามคืนครับ
ข้าวันสองคืน
สามวันสองคืนครับ sorry sorry นี่นะครับ บรรยากาศดีๆนะครับบรรยากาศดีๆนะครับ มันอยู่ภูทับเบิกเลยครับ เดินเข็ดขาเม็ดเอ็นขึ้นขาเม็ดแล้วครับ เขาให้เดินเอ็นเต็มน่องเม็ด นะครับ แค่ถึงแล้วครับแค่ถึง
โอ้โห
ใช่มังกรใช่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  โอ้ยนี่นะครับ เรากำลังเดินทางเป็นระยะทาง
มามึงเล่นไอ้เว้ยเว้ยสักสี่สิบกิโล
ประมาณสี่สิบกิโลนะครับ ซึ่ง มาค่ายทหารค่ายนี้นะครับฝึกหนักอย่างรุนแรงครับนะครับ ต้องหายามองมานะครับ เพราะว่ายามองนี่ช่วยอะไรหลายๆอย่างนะครับ มียากันยุงอะไรด้วยครับพกมานะครับ
ชื่อต้องเข้าเลย
สปอนเซอร์ต้องเข้าด้วยครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตาม
อ๋อสัมผัสสัมผัสน้องอันเป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีครับผมนายอันนะครับวันนี้ผมจะขึ้นภูเขากันนะครับ
นี่ครับ
ขึ้นภูทับขึ้นภูทับเบิก
ประมาณกี่โลครับ
ตอนนี้เรากำลังไปภูทับเบิก
โอ้ยโดนนี่
ภูทับเบิก
เรา ไปภูทับเบิกครับทุกคน
แฮมเบอร์
ก็มีหลายร้อยโค้งนะครับ เราจะไปหาพญานาคกันนะครับ
กลับครับ
วันนี้ครับอีกรอบครับ
อ้าว
สวัสดีครับ
กลับเลยไม่ขึ้นแล้ว
กูจะวิ่งเอาไว้ที่สุดไหนตอนนี้ ไอ้นี่เดี๋ยวว่าไปเจออะไร ไม่ต่อ
เอาขึ้นจะไม่
เป็นไงบ้างครับครู บ๊ายบายครับ วันนี้เราก็มาอยู่จุดเที่ยวข้างบนแล้ว ก็ใกล้จะถึงแล้ว ฮะ ฮะ
ไม่กูกูเราตั้ง
อย่านั่งอย่านั่งอย่านั่ง ก็มาถึงข้างบนแล้วนะครับ ถ่ายบรรยากาศไม่ได้เยอะ ไปเลยนะครับ เข้าไปนู้น ไปเปิดกล้อง เดินอย่างหวยเหาสองคนนะครับ ผมผู้กำกับนอกแบบได้ตามเขาแล้วก็เขาหยุดแล้ว หลบรถ ฮะ เอาไว้เลยมา นะตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว เม็ดแต่แรง ก็
หมดแล้วไหมล่ะ
เขาเดินตามหลังกันเป็นทางเลยนะครับ
ถ่ายถ่ายอะไรนี่
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
วันนี้นะเรามาสับเราต้องไปสัมภาษณ์ครูวันนะ
สัมภาษณ์ว่าเหนื่อยไหม
เหนื่อยไม่เหนื่อยค่ะ สามารถกิ้งไปได้เลยค่ะหนู
เหนื่อยไหมครับ
แน่ตัวอย่างกลิ้ง ตัวอย่างนะ
มาให้ทัน
ต้องกิ้งแบบนี้นะตัวอย่างมันต้องกิ้งแบบนี้นะ
ดี
สามารถเรากิ้งลงให้เละก่อนนี่เราสามารถกิ้งลงไปเลยนะคะ ดูดูทางค่ะกิ้งลงไปเลย
ดี ยิ่งโชกุน ขอสัมภาษณ์หนะครับ
สองสี่หก เย็ดเก้หกเลยเหรอ
ประสบการณ์ยังไงบ้างครับ
เฮ้ยไม่โดนอยู่อันหนึ่งอ่ะ
ประสบการณ์
ไม่โดนอยู่อันหนึ่ง
เหนื่อยค่ะ
ส้มหนาวบีบไม่ออก แม่มันส้มหนาวไม่มีน้ำ
ต้มน้ำกี้อ่ะ
พอไหมอ่ะ
ต้มน้ำกี้
โอ
เอามาอยากเข้ากล้องบ้าง
้
แต่แต่แต่ว่าเปรี้ยวนะ ไม่รู้ไม่รู้เปรี้ยวเพราะว่าส้มนาวหรือว่ามือเรา
เป็นยังการก้าวหน้าของเขา
เกยกุ้งเลย มากูรีวิวดิเออร้อยเคยนี่ครับ
อย่าให้กล้องชน
มาอยู่กับพี่โต้และพี่มังกร วันนี้นะครับเรามาดู
ส้มนาวอ่ะไป อ่ะรักส้มนาวอุ้ย
หาลักส้มนาวแล้วนะครับพี่โต้ของผม
แม่รักส้มนาว
ต้นหน้ารายนาม
ส้มนาวตัวเองหมดนะครับต้องไปลักของเพื่อนนะครับ
ของอื่น
เดี๋ยวเร่งอกเลยครับบอกก่อนนะ ไอ้เหี้ยไม่รังเกียจเลยนี่กินไป
ไอ้อย่างน้องเสร็จแล้วนะครับเอาเอาให้ดีนะ น้องเสร็จแล้วนะลูกอันนี้ อ่าข้าวสุกแล้ว อ่า เอาดีนะลูกเสือรุ่นใหญ่นะน้องได้กินแล้วนะ
อืมก็อย่างนั้นเอาไอ้ลูกแล้วนี่
ใช่นี่เร็ว เอาไม่ดี
ไม่มีตา
ไม่มีตา
ตา
นี่
ตา
นี่นี่ไปเลยนี่
ตายิบมายังอ่ะ
ไม่
ติดว่าก่อนติดว่าก่อนแม่ข้าว
ไม่ตาควายลูกอันรวมมันก็ใช่อ่ะ
บ้านบ้านเดี๋ยวเอาเจ๊ไว้สักนิดเดียวยังไม่ทันนั่นดิ มึงจะไปนี่ไปเลยดิ
นี่บ้านนี่บ้าน
เพื่อนเพื่อน
ไปค่ะวันนี้นะคะสวัสดีค่ะพบกันกับช่อง มังกร Channel เสือมังกร Channel ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีเรากำลังทำกับข้าวอยู่ไปกันต่อ ไปดู
เอาทั้งหมดฟังก่อนฟังไง ยานหัวหน้าอยู่ไหน
หัวหน้าหลายคนนี่
หัวหน้าหลายคน
หัวหน้าสามกองครับ
เอาสามหมูต้องเองพ่อแม่ของพระเจ้าไหม
สามหมู
พ่อแม่หวัง
พึ่งพระเจ้า
เด็กตาดำดำ
พ่อแม่หวังพึ่งพระเจ้า มันได้ยินไม่ค่อยชัด
ในรู้ว่า
ผู้เล่าหวัง
เล่าเจ้าชื่อ
คาดหวังกำลังฝีมือ เราคือความหวังทั้งปวง เรากินเพื่ออยู่ หวังต่อสู้เพื่อการศึกษา
ศึกษา
ขอบคุณครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น